ติดตั้งนะครับสำหรับคนที่ได้ไปแล้วนะครับผมเอาตัว แหลมๆตรงนี้ครับเกี่ยวเข้าไปตรงร่องข้างบนนี้นะฮะเกี่ยวเข้าไปตรงร่องนะครับ กดข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างนะครับหรือ ใครจะ กด ข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะไปเกี่ยวนะฮะเห็นไหมมันจะไม่ถึงนะ กดข้างบนนะฮะแล้วก็ลงข้างล่างนะครับจะเกี่ยวได้พอดี แบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวที่เป็น เกลียวแบบนี้นะครับของเดิมนะครับถอดของเดิมออกเนาะแล้วก็มาใส่นะครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เกลียวจะ16 มิลนะครับเอาตัวนี้ดันเข้าไปนะฮะ ดันเข้าไป แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็หมุนล็อกนะครับเหมือนล็อก ของเดิมเลยครับ นี่ครับ หมุนล็อกเข้าไปนะครับประมาณนี้ เนาะ จับให้มันตรงๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนล็อกไปให้มันตรงเกลียวนะครับถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่เข้า นะครับ นี่เห็นไหมหมุน นี่ครับหมุนจะเอาแน่นขนาดไหนก็หมุนนะครับ หมุนเอา นะครับ นี่แน่นแล้วพอแน่นปุ๊บเนี่ย มันจะปรับองศาได้นี่ครับพอเราได้องศาที่ต้องการแล้วเราก็หมุนล็อกอีกทีนึงครับ หมุนล็อกให้แน่นอีกทีนึง เท่านี้ครับเรียบร้อย